ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ หน่วยทหารเร่งช่วยประชาชนจากสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากในพื้นที่แม่สายจังหวัดเชียงราย พร้อมติดตามสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ภาคเหนืออย่างใกล้ชิด โดยกองทัพบกได้จัดกำลังพลชุดกองร้อยช่วยเหลือประชาชนจากหลายกองพัน พร้อมกองกำลังผาเมือง นำยุทโธปกรณ์ของกองทัพบก อาทิเรือยนต์บรรทุกสูง เรือท้องแบน ลงพื้นที่เร่งอพยพประชาชนตลอดจนขนย้ายสิ่งของที่สำคัญขึ้นไปยังพื้นที่ปลอดภัย พร้อมตั้งโรงครัวในการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวที่ทางจังหวัดเตรียมไว้ ณ บริเวณเทศบาลตำบลท่าสาย ประชาชนที่ประสบภัยพิบัติยังคงติดค้างอยู่ในบ้านเรือน แจ้งจุดต่างๆ สามารถติดต่อสายด่วนกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย โทร หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คณะทำงานคดีเว็บไซต์นำสำนวนเพิ่มเติมพร้อมตัวผู้ต้องหา หก คน BNKMASTER หรือเครือข่ายมันนี่ ส่งให้อัยการสำนักงานคดีพิเศษ อัยการคดีพิเศษนัดฟังคำสั่งคดี สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ หลังคณะพนักงานสอบสวนหอบสำนวน หนึ่งหมื่นสี่พัน แผ่น พร้อมความเห็นสมควรส่งฟ้องข้อหาทำเว็บพนันฟอกเงิน โดยพนักงานสอบสวนคดีเว็บพนันออนไลน์ของสถานีตำรวจนครบาลเตาปูน นำสำนวนการสอบสวนเกี่ยวข้องกับผู้ต้องหาเว็บการพนัน เครือข่าย BNKMASTER จำนวนกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน แผ่น และความเห็นสมควรสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งหมด สิบเจ็ด คน มอบให้กับอธิบดีสำนักอัยการคดีพิเศษ เพื่อพิจารณาสั่งฟ้อง โดยคดีนี้มีผู้ต้องหาทั้งหมด ยี่สิบสี่ คน แต่จำนวนนี้มีชื่อของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พร้อมกับพวก เจ็ด คน สำนวนอยู่ในการพิจารณาของปปช ผู้ต้องหาทั้ง สิบเจ็ด คน ซึ่งเป็นพลเรือน กลุ่มผู้จัดให้มีการเล่นการพนัน และผูกบัญชีม้า ทางปปช.ได้คืนสำนวนให้ตำรวจสน.เตาปูน แยกสำนวนคดี โดยมีผู้ต้องหา หก คน เดินทางมาส่งฟ้องกับอัยการคดีพิเศษ ส่วนผู้ต้องหาอีก สิบเอ็ด คนอยู่ระหว่างหลบหนี มั่นใจในพยานหลักฐานสามารถสั่งฟ้องผู้ต้องหาได้อย่างแน่นอน ตำรวจหนองปลือนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.หนองปลือจับกุมเครือข่ายแก๊งโจรกรรมรถจักรยานยนต์ส่งขายผิดกฎหมาย ได้ตัวผู้ต้องหาและของกลางเป็นรถที่ถูกโจรกรรมภายในป่ามันห่างจากจุดที่ถูกโจรกรรมไปไม่กี่กิโลเมตร หลังมีผู้เสียหายเข้าแจ้งความ มีรถจักรยานยนต์ถูกโจรกรรมหลายคัน ลงพื้นที่สืบสวน ประกอบกับมีพลเมืองดีแจ้งเบาะแสจึงเข้าจับกุมตัวได้ เมื่อผู้เสียหายทราบว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถติดตามรถคืนมาได้ ก็รีบเดินทางมาที่สภ.หนองปลือ ติดต่อรับรถคืน เห็นรถถึงกับร้องไห้ดีใจ พร้อมทั้งกล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สามารถติดตามรถคืนได้อย่างรวดเร็ว กรณีคุณแซนดี้เดินทางมาที่บ้านของคุณบิววราพร อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังสายบิวตี้เจ้าของฉายาโพนี่เมืองไทย สร้างความตกใจให้กับสาวบิวและคนในบ้านเป็นอย่างมาก จนต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจและรปภ.ของหมู่บ้านเข้ามาตรวจสอบ โดยคุณแซนดี้บอกว่าเป็น เอฟ ซี ของสาวบิว อยากจะมาขอความช่วยเหลือ แต่ทางคุณบิวนั้นไม่เคยรู้จักจึงรู้สึกกลัว ล่าสุดคุณแซนดี้พร้อมแฟนหนุ่มเดินทางเข้าหารือกับตำรวจสภ.เมืองนนทบุรี เพราะคุณบิวได้นำภาพหน้าตาของตัวเอง รวมทั้งโทรศัพท์มือถือ และให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน ทำให้ได้รับความเสียหาย ถูกต่อว่าด่าทอจากบรรดา เอฟ ซี ของคุณบิว คุณแซนดี้บอกว่าไปหาคุณบิวที่บ้านจริง โดยได้นำเอกสารหลักฐาน สมุดทะเบียนรถยนต์ โฉนดที่ดิน บ้านที่อยู่อาศัย เพื่อที่จะไปขอวางไว้กับคุณบิว ไม่ได้คิดทำร้าย ไม่ได้มีอาวุธอะไรไปเลย เพียงแค่อยากจะมาขอความช่วยเหลือจากคุณบิว โดยมีหลักทรัพย์มาวางค้ำประกัน เพราะต้องใช้เงินจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ไม่คิดว่าเหตุการณ์จะบานปลาย ฝากขอโทษที่ทำให้ตกใจ อยากขอร้องให้คุณบิวลบภาพลบเบอร์มือถือของตน รวมทั้งขอโทษตนบ้าง เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นตนไม่ได้ผิด แต่กลับถูกทัวร์กระหน่ำ ลงว่าเสียเสียหายหาย หากคอมเมนต์ใดที่เข้าข่ายหมิ่นประมาท ตนก็จะทำการฟ้องร้องเอาเรื่องกับเกรียนคีย์บอร์ดอย่างแน่นอน ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดลำปางนำกำลังอสอำเภอเมืองลำปาง เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองลำปาง ตรวจค้นบ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์สี่ทับหนึ่ง หมู่ที่สาม บ้านทุ่งโค้ง ตามหมายค้นของศาลจังหวัดลำปาง เพื่อตรวจค้นสิ่งผิดกฎหมาย ลักลอบจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้า หลังมีผู้ร้องเรียนแอบลักลอบจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าให้กลุ่มเยาวชน และวัยรุ่นในพื้นที่ การตรวจค้นพบของกลางเป็นบุหรี่ไฟฟ้าชนิดใช้แล้วทิ้ง จำนวน สี่สิบสอง ชิ้น หัวพอร์ตจำนวน หกสิบ ชิ้น รวมของกลางทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสอง ชิ้น พบภายในช่องลับห้องน้ำ ซึ่งทำไว้สำหรับซุกซ่อนบุหรี่ไฟฟ้า เบื้องต้นสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ สอง ราย ซึ่งผู้ต้องหา หนึ่ง รายเคยถูกจับกุมในข้อหาลักลอบจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้า และคดียังอยู่ระหว่างชั้นพนักงานสอบสวน เบื้องต้นทุกคนยอมรับว่าลักลอบจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าจริง โดยสั่งบุหรี่ไฟฟ้าผ่านทางเฟซบุ๊กจากร้านค้าในจังหวัดเชียงใหม่ ให้ส่งทางไปรษณีย์ เตรียมไว้ให้ลูกค้าทั่วไปและกลุ่มเยาวชน โดยสามารถสั่งซื้อทางกลุ่ม ไลน์ วี เอ็น ซี เค เอส ซึ่งเป็นกลุ่มไลน์เฉพาะลูกค้า สามารถเลือกซื้อได้ และมารับของได้ที่บ้านดังกล่าวนายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราและนางพัฒนันยังตรงประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมคณะร่วมทำบุญตักบาตรโครงการผู้ว่าพาเข้าวัดประชารัฐร่วมใจใฝ่รักษาศีลห้าจังหวัดฉะเชิงเทราประจำปีงบประมาณ สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดเขาถ้ำแรด โดยบรรยากาศที่วัดนี้เป็นไปด้วยความร่มรื่นมีธรรมชาติ มีลิงออกมารอของกินที่ชาวบ้านนำมาฝากไว้ อาทิขนม นม แถมมีข้าราชการทุกภาคส่วน กำนันผู้ใหญ่บ้านพร้อมชาวบ้าน นำข้าวสารอาหารแห้งวางไว้บนโต๊ะที่จัดเตรียมไว้รอบพระอุโบสถ ที่มีความงามของวิจิตรศิลปะของการออกแบบ มีพญานาคหลายตนหลากสี โอบล้อมโบสถ์เสมือนเป็นการคุ้มครอง จากนั้นประกอบพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง โดยคณะพระสงฆ์ได้เดินบิณฑบาตรอบพระอุโบสถที่เนืองแน่นไปด้วยผู้คน นายชลธีกล่าวว่ากิจกรรมวันนี้ นอกจากจะเป็นการนำทุกภาคส่วนร่วมโครงการแล้ว ยังเป็นการนำข้าวสารอาหารแห้งที่ทุกคนตักบาตรไปรวบรวมให้กลุ่มเปราะบาง ผู้ป่วยติดเตียง ผู้ยากไร้และผู้พิการในพื้นที่ด้วย
ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ